รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder ครับ ผมกำลังดูวิดีโอคลิปจาก YouTube ครับ เรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเทือกเขาหิมาลัยในประเทศอินเดียครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Dreamlist ของผมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นการเดินทางที่ผจญภัยสุดๆ ที่บริเวณแคว้นลาดัก เป็นดินแดนที่มีถนนที่สูงที่สุดในโลก แล้วเขาบอกว่าวิวทิวทัศน์ที่นั่นเนี่ยสวยอย่าบอกใครครับ วันนี้ครับผมจะออกเดินทางจากประเทศไทยไปที่ประเทศอินเดีย แล้วก็เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็กล้องคู่ใจของผมบนถนนนี่ก็บอกว่าสวยและก็สูงที่สุดในโลก กับภารกิจนำพาธงชาติไทยไปพิชิตถนนที่สูงที่สุดในโลกกันครับ ออกเดินทางตามความฝันกันดีกว่าครับ
การเดินทางไปพิชิตความฝันยังดินแดนแคชเมียร์ในครั้งนี้นะครับ เราออกเดินทางโดยใช้บริการของสายการบินไทย เพื่อบินลัดฟ้าไปสู่กรุงเดลีครับ เมืองหลวงของประเทศอินเดีย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง และหลังจากนั้นนะครับก็ต้องต่อเครื่องบินภายในประเทศจากกรุงเดลี เพื่อมายังเมืองศรีนากา ใช้เวลาเดินทางอีก 2 ชั่วโมงครึ่งครับ ซึ่งที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราในทริปนี้ครับ ศรีนากาเป็นเมืองหลวงของแคว้นจามูแคชเมียร์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 28 รัฐตามการปกครองของประเทศอินเดียครับ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของประเทศอินเดีย มีเขตแดนติดต่อกับประเทศปากีสถานทางด้านทิศตะวันตก แล้วก็ทางทิศเหนือนั้นติดกับที่ราบทิเบตนะครับ และสิ่งที่ทำให้นักเดินทางทุกคนประทับใจเมื่อมาเยือนยังเมืองศรีนากาแห่งนี้นั่นก็คือความสวยงามของทะเลสาบอันยิ่งใหญ่และเงียบสงบ ที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมของหุบเขาหิมาลัยอันสูงชัน จนหลายคนมักจะเรียกเปรียบดินแดนแห่งนี้ว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองศรีนากาครับศรีนากาเนี่ยเป็นเสมือนเมืองหลวงของแคว้นแคชเมียร์ครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยอยู่ในรัฐที่มีชื่อว่า จัมมูแคชเมียร์ซึ่งจะมีเมืองหลักๆอยู่ 3 เมืองจัมมู แล้วก็เมืองศรีนากา แล้วก็เมืองเลลาดัก ซึ่งเส้นทางการเดินทางของเราในครั้งนี้เนี่ยผมจะเดินทางด้วย 2 ล้อนะครับบนเส้นทางที่เขาบอกว่าสวย แล้วก็อยู่สูงที่สุดในโลก โอ้โห จะเป็นยังไงติดตามกันแต่มาถึงที่แคชเมียร์แล้วครับ จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือทะเลสาบ ไม่ว่าใครไปใครมาก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ฮะ ทะเลสาบไนกรีน ก็จะมี boat house ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะนอนบน boat house กัน แต่ก่อนอื่น ไปเตรียมตัวพักผ่อนกันก่อนดีกว่าไป แม่บรรยากาศดี อากาศเย็นสบายมากๆฮะนี่เรามาในช่วงเดือนประมาณมิถุนายน แต่ลมอากาศเนี่ยยังเย็นสบาย เพราะดูจากความสูงแล้วณจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย 1,500 เมตรครับ จริงๆ แล้วเมืองศรีนาคาเนี่ยนะครับห้อมล้อมไปด้วยหุบเขานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหุบเขาแคชเมียร์นะครับ ซึ่งเป็นเทือกเขาที่เชื่อมต่อกับเทือกเขาหิมาลัย วันนี้เราจะใช้ชีวิตชื่นชม บริเวณเมืองศรีนากาที่แคชเมียร์แห่งนี้ก่อนนะครับ เราจะเต็มที่กับที่นี่กัน
อีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเยือนเมืองศรีนากานะครับนั่นก็คือการพักที่บ้านเรือหรือว่า boat house ที่จอดเรียงรายอยู่ตลอดริมฝั่งแม่น้ำและทะเลสาบนะครับลักษณะบ้านเรือนั้นนะครับจะทำด้วยไม้สลักอย่างสวยงามบางลำอายุมากกว่า 100 ปีครับ
เขาบอกว่าที่ศรีนาคาหรือแคชเมียร์แห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองตากอากาศครับของราชวงศ์ของคนอินเดียเนี่ยมาช้านานแล้วเป็นร้อยๆปีนะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะขึ้นเหนือมาแล้วก็มาพักตากอากาศกันอยู่ที่นี่อาจจะอยู่ใน boat house แบบนี้ก็ได้ หรืออยู่ในพระราชวัง ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเมืองที่เขาใช้ตากอากาศในช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวเราไปดูในเรือกันว่า เขามีอะไรบ้าง โอ้โห นี่มันห้องพักของมหาราชา Puri นี่นะ ห้องน้ำดูดีทีเดียว มีน้ำร้อน มีหม้อต้ม เอาละใช้ชีวิตเหมือนมหาราชาครับ ขึ้นไปสำรวจข้างบนกันดีกว่า ที่เราเห็นข้างหลังนี่หุบเขาแคชเมียร์หนึ่งในเทือกเขาหิมาลัย เมืองศรีนาคาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าแม่น้ำเหล่านี้เนี่ยก็ได้จากการละลายของหิมะทางด้านบนเนี่ยแหละครับไหลลงมาเป็นทะเลสาบแห่งนี้แล้วก็ไหลลงไปที่แม่น้ำถือว่าเป็นเมืองตากอากาศที่สำคัญมากๆของแคชเมียร์ใครมาใครไปก็ต้องมาที่ศรีนากาก่อน แล้วทุกคนที่มาเนี่ยนะครับก็จะต้องนั่งเรือแบบนี้แหละที่เราจะนั่งเรือท่องเที่ยวกัน แล้วก็ขึ้นไปดูสวนดอกไม้เขาบอกว่าใครมาใครไปที่ศรีนากาแล้วก็คุณจะต้องไปชมสวนดอกไม้โมกุล ที่นั่นเนี่ยเป็นสวนดอกไม้ที่มีมาเป็นร้อยปีของราชวงศ์โมกุลโอ้โหเป็นยังไงต้องไปให้เห็นกับตาครับไหนๆมาแล้ว
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะออกไปชื่นชมความสวยงามของทะเลสาบเมืองศรีนากา ด้วยเรือพายพื้นเมืองนะครับที่มีชื่อเรียกกันว่าชิคารา อันเป็นพาหนะที่มีเอกลักษณ์ในการเดินทางของผู้คนที่นี่ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดครับ
นั่งเรือชื่นชมกับบรรยากาศเย็นสบายๆนะฮะในทะเลสาบไนกีนถามความหมายเข้ามาแล้วมันแปลว่าเพชรที่อยู่ท่ามกลางแหวนก็สวยงามมากๆครับข้างหลังเราจะเห็นเป็นเทือกเขาหิมาลัยอยู่ด้านหลังเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆครับจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นเครือข่ายของทะเลสาบเพราะว่าจะเป็นทะเลสาบหลายๆอันเนี่ยเชื่อมต่อกันแล้วก็มีเมืองอยู่ก็แปลกดี
เสน่ห์ของการได้มาล่องเรือในทะเลสาบอันยิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับก็คือความสวยงามของท้องน้ำอันนิ่งสงบราวกับว่าเราได้ล่องเรืออยู่บนกระจกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแถมวิวความสวยงามของหุบเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่ที่โอบล้อมเราไว้นะครับท่ามกลางวิถีชีวิตของผู้คนชาวแคชเมียร์อันเรียบง่ายถือเป็นความสวยงามที่น่าทึ่งจริงๆครับคุณผู้ชม
จริงๆแล้วดินแดนแคชเมียร์เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีหลายชนชาติมากที่อยู่ตรงนี้เป็นอินเดียนี่แหละแต่ว่านับถือ3ศาสนานับถือศาสนาอิสลามอยู่ที่บริเวณเมืองนี้แหละศรีนากาส่วนจัมมูเมืองหลวงของเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของศาสนาฮินดูส่วนลาดักโซนที่เราจะไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยคน 75% เนี่ยนับถือศาสนาพุทธคนที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าหน้าตาก็จะเป็นแบบจีนทิเบตหน่อยส่วนคนที่อยู่ที่ศรีนากาเนี่ยหน้าตาก็จะคล้ายๆกับคนปากีสถานก็จะเป็นแขกกึ่งๆแขกขาวบ้างนะฮะ
My friend.
I'm your friend.
Yes, this is my sister.
นี่ครับระหว่างทางมาเรื่อยๆเนี่ยมีคุณลุงมาขายดอกไม้ 100
This is 1100.
1100
100, yeah. That is not for charge.
เหรอแพงนะเนี่ย
Yeah. Yeah.
500 นะใช่ไหม all together
Really not. 1,000. That's my best, yes, but
1000 1000 เหรอ
yes.
500 บาท Six I have only 600 อ่ะ
You take you.
I have only six six ไหม six
Yes, you give it.
six
No.
six six six
No, no,
six
no,
cigarette
no.
ตรงนี้ครับเป็นจุดที่เขาบอกว่ามีมัสยิดที่รูปร่างสวยงามสีขาวเหมือนทัชมาฮาลนะครับอยู่ตรงนี้แล้วถัดมาเนี่ยเป็นตลาดครับคนพลุกพล่านมากๆเขาบอกว่าวันศุกร์แบบนี้คนจะเยอะ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu V-Cross 4x4 นวัตกรรมเปลี่ยนโลก Sport Off-Road แน่นอนครับ หลายๆคนเนี่ยว่ากันว่าตลาดนั้นเป็นจุดศูนย์รวมของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนพื้นเมือง ซึ่งแสดงออกมาได้อย่างชัดเจน ไหนๆก็มาแล้วนะครับ คุณ Puri ก็เลยไม่พลาดที่จะไปสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนเมืองศรีนากากันซะหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้ขึ้นมาจากเรือแล้วครับ ขึ้นมาที่ตลาด เป็นตลาดสดวุ่นวายมากๆเลยอ่ะ มีของขายมากมายครับ ก็เป็นของทุกอย่างน่าจะเหมือนตลาดบ้านเราแหละ ก็มีของกินผักสดอาหารสดอาหารแห้ง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของทุกอย่างมีที่นี่หมด ตลาดแห่งนี้เกิดขึ้นเฉพาะวันศุกร์เท่านั้น เรามาวันดีครับ โชคดีเจอตลาดเปิด ขนมอะไรก็ไม่รู้ครับ เขาบอกให้เราชิมหวานๆ ตลาดสดที่อินเดียเนปาล แล้วก็พม่าเนี่ยผมว่ามีความคล้ายคลึงกันมากในของที่ขายแล้วก็วิธีการขาย ใช้ดึงผ้าใบแบบนี้แล้วของก็เทกระจาดถกกระปกลกพื้นไปหมดแบบนี้แหละ สิ่งที่ผมชอบมากๆของเมืองศรีนากาเลยก็คือเรื่องของต้นไม้ครับ ต้นไม้ที่เนี่ยต้นใหญ่มากๆฮะใหญ่จริงๆ อย่างดูต้นนี้สองต้นนี้สิใหญ่มากๆ แล้วมองไปทางไหนเนี่ยเราก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเต็มไปหมด คนที่นี่เขาไม่ตัดต้นไม้ครับ จะโดนสายไฟเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเล็มต้นไม้แล้วเก็บต้นไม้ไว้ให้สมบูรณ์ที่สุดแบบนี้ไม่เหมือนบ้านเราครับ จะตัดถนนก็ตัดต้นไม้อย่างที่น่านอย่างเงี้ยอุโมงค์ต้นไม้สวยๆก็ไปตัดมันทิ้ง เหมือนที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเรามักจะเห็นคนของกทมตัดต้นไม้แบบขอโทษนะฮะไม่ได้ใช้สมองนะฮะคือไม่มีวิสัยทัศน์เลย ดูอย่างประเทศอินเดียสิครับ ดูที่เขาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้สิฮะร่มรื่น ทุกคนเขาต้องการพื้นที่สีเขียวกันทั้งนั้นแหละครับทั่วโลกฉะนั้นเนี่ยผมว่าบ้านเราเนี่ยต้องหันมาใส่ใจกับต้นไม้ให้ความสำคัญกับเขามากกว่านี้ จริงๆ
เราออกเดินทางกันต่อครับ เพื่อไปชมความสวยงามของสวนโมกุล ที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์สไตล์ของแคชเมียร์โดยเฉพาะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนโมกูครับโมกูการ์เด้นจริงๆราชวงศ์โมกูเนี่ยเป็นราชวงศ์ที่เก่าแก่ ของอินเดีย มีความเกี่ยวเนื่องกับผู้ที่สร้างทัชมาฮาลเขามาสร้างสวนแห่งนี้ไว้ตั้งแต่ปี 1680 ก็ 400 ปีแล้วอะ ที่สร้างสวนแบบนี้
ด้วยสภาพอากาศของเมืองศรีนากาที่เย็นตลอดทั้งปีนะครับตั้งแต่สมัยอดีตที่ราชวงศ์โมกุลเรืองอำนาจ จึงสร้างให้เมืองแห่งนี้เป็นเมืองตากอากาศ ซึ่งสวนโมกุลนะครับได้รับฉายาว่าสวนสวรรค์แห่งดอกไม้ครับเป็นสวนดอกไม้นานาชนิดที่ตกแต่งแบบเปอร์เซีย มีน้ำพุสระว่ายน้ำและคลองอยู่ภายในสวน โดยสวนโมกุลทั้งหลายเป็นสวนที่กษัตริย์ราชวงศ์โมกุลเป็นผู้สร้างขึ้นทั้งสิ้นครับ
สวนแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นสวนที่มีความสำคัญมากนะครับขนาดในแบงค์10เนี่ยยังมีเลยนี่ เป็นรูปสวนตรงนี้เลยถ่ายจากมุมฝั่งนู้น ยิงเข้ามา น่าจะถ่ายจากฝั่งถนนด้านนู้นยิงไป มองไปไกลๆทางด้านนู้นเนี่ยเราจะเห็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่ทางด้านบนครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้น่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ทะลุผ่านทางด้านบนนั้นไปข้ามแพสช่องเขาที่อยู่สูงมากๆประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 เมตร
และอีกหนึ่งความสวยงามที่นักเดินทางที่หลงใหลในการถ่ายรูปห้ามพลาดเป็นอันขาด นั่นก็คือการได้ขึ้นไปชื่นชมบรรยากาศพระอาทิตย์ลับยอดเขา ไปพร้อมๆกับวิวเมืองศรีนากาและพื้นทะเลสาบอันยิ่งใหญ่ ในจุดชมวิวที่มีชื่อว่า Angel Castle แห่งนี้นั่นเองครับ
ป้อมที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Angel Castle นะครับหรือ Fairy Castle ก็คือปราสาทของเทวดาของนางฟ้าจุดนี้เป็นจุดที่เราขึ้นมาถ่ายพระอาทิตย์ตกดินได้สวยงามมากๆครับมีทะเลสาบอันใหญ่ๆเนี่ยทะเลสาบดาวนะครับจะเชื่อมต่อกับทะเลสาบไนกีนที่เรานอน boat house ของเราอยู่นะครับเราจะเห็นภูเขาทางด้านหน้านั่นนะครับทางด้านหน้านั้นมีเป็นป้อมปราการอันใหญ่ๆอีกอันหนึ่งเหมือนภูเขาอันนี้ครับแต่อันนั้นจะเป็นป้อมที่ใหญ่กว่า เขาบอกว่ามองไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของสิงโตนอนอยู่นะครับเขาบอกสิงโตเนี่ยหมอบอยู่แล้วจะมีพระอาทิตย์ลงมาเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกดินได้สวยมากๆ
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะออกเดินทางกันละในเส้นทางในฝันของ biker ทุกคนนั่นก็คือเส้นทางบนหิมาลัยที่สูงที่สุดในโลกนะครับ แล้วเขาบอกว่าวิวสองข้างทางเนี่ยสวยแบบไม่ต้องพูดถึงเรียกได้ว่าคนที่เป็นตากล้องช่างกล้องเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแต่เขาบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงระหว่างที่ออกจากเมืองนะครับเพราะว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ที่อินเดียเนี่ยค่อนข้างอันตรายเนื่องจาก factor ที่ 3 ก็คือ factor ที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ 1 คือตัวเราเองเนี่ยเราควบคุมได้เรามีสติเราควบคุมได้อยู่แล้วอย่างที่ 2 คือสภาพของรถแต่ factor สุดท้ายเนี่ยหมาตัดหน้าคนออกมามีหลุมมีบ่อนะครับรถตัดหน้าเนี่ยเราควบคุมไม่ได้เราต้องระมัดระวังให้ดี เอาละไปเตรียมความพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของเรากันก่อนดีกว่าไปกันครับ เอาละครับนี่คือยานพาหนะของผมครับมาอินเดียแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ตามคุณจะต้องขี่ Royal Enfield ครับแบรนด์นี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยมีอายุมา 115 ปีแล้วออกแบบมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ยังคง character แบบเดิมไว้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะขี่เจ้า Royal Enfield คันนี้เนี่ยข้ามเขานะครับขึ้นไปบนหิมาลัยไปบนถนนที่สูงที่สุดในโลกไปออกเดินทางกันดีกว่า
จุดหมายที่เราจะออกเดินทางกันในวันนี้นั้นอยู่ที่เมืองคากิวครับ ซึ่งห่างจากเมืองศรีนากาประมาณ 200 กิโลเมตร ต้องบอกว่าการเดินทางในวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะด้วยระยะทางค่อนข้างไกล และสภาพการจราจรของประเทศอินเดียที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความวุ่นวาย ไปลุ้นกันครับว่าวันนี้คุณ Puri จะต้องเจออะไรกันบ้างครับ
จริงที่เขาบีบแตรกันเนี่ยเขาบีบแตรเพื่อการเตือนกันนะครับไม่ได้บีบแตรเพื่อด่าว่ากันเหมือนบ้านเราฉะนั้นเนี่ยเราบีบได้ครับเราเห็นอะไรที่อยากเขาระวังเราเราก็บีบแบบนี้บอกเขาไว้ใช่ไหมฮะ
การที่เราเป็นนักท่องเที่ยวทำให้ไม่คุ้นชินกับสภาพการจราจรของประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องของความวุ่นวายเป็นอย่างมากอยู่แล้วทำให้การขับมอเตอร์ไซค์ที่นี่เราต้องใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นเป็น 2 เท่าก็ว่าได้ครับ
สัญญาณของการออกนอกเมืองก็คือว่าเราต้องข้ามสะพานที่ข้ามแม่น้ำอันใหญ่อันนี้เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะได้ไปขึ้นไฮเวย์เพื่อไปเมืองแรกของเราที่เราจะแวะก็คือเมืองโซโนมาร์กนะครับ เราจะขี่บนถนนแบบนี้ 174 กิโลเมตร น่าจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเดี๋ยวเราแวะซื้อน้ำกันก่อนดีกว่า จริงๆการขี่มอเตอร์ไซค์ที่อินเดียเนี่ยช่วงออกจากเมืองเนี่ยเป็นช่วงที่เลวร้ายมากๆเพราะว่ารถจะติดแล้วก็จะแบบเหมือนจะผ่านหมู่บ้านก็จะมีด่านตรวจ แล้วก็รถก็ติดก็บล็อกกันแล้วก็เวลาจะข้ามสะพานเมื่อกี้สะพานสุดท้ายเนี่ยเหมือนมีเลนเดียวอะแล้วก็คือ มันต้องเบรกรอให้อีกฝั่งหนึ่งมาแล้วพวกที่รอก็ทนไม่ไหวแซงมาแล้วก็ไปกักรถอีกฝั่งหนึ่งคือไม่เป็นระเบียบอะก็เลยทำให้ยิ่งช้าเข้าไปใหญ่แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยเป็นไฮเวย์แบบนี้ก็ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะหาจุดจอดถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะสวยงามแหละ น่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ จอดพักก่อนครับตอนนี้ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปเมืองโซโนมาร์กนะครับเดี๋ยวไปเดินดูเล่นๆกันก่อนตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสินเดี๋ยวเดินข้ามไปดู ที่เห็นอยู่นี่ครับนี่คือแม่น้ำสินนะครับไม่ใช่แม่น้ำสินธุนะครับคนละอันกัน เขาบอกว่าแม่น้ำสินเนี่ยไหลลงมาจากน้ำแข็งบนเทือกเขา หิมาลัยทางด้านบนจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขามาเล่น rafting กันก็จะมีบริการล่องแก่งนะครับก็จะล่องแม่น้ำสินเนี่ยลงไปข้างล่าง นะฮะก็น่าจะสนุกดีนะน้ำเย็นๆอากาศดีๆเอาละครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อดีกว่าเพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้เนี่ยคือเมืองคากิลนะครับ แต่ว่าอีกประมาณ100 กว่าโล หลังจากที่เราจอดรถริมแม่น้ำสินนี่นะครับเราก็จะออกเดินทางแล้วก็ไต่ขึ้นมาบนเขาครับเป็นวาเล่เป็นล่องเขาแต่ว่าความสวยงามคือว่าเหมือนเราจะค่อยๆไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วการขับขี่ของเราก็จะขับขี่อยู่บนหน้าผาเลยนะครับแต่ว่าอันตรายก็ยังมีเหมือนเดิมเพราะว่ามีรถ10 ล้อเนี่ยสวนมาค่อนข้างเยอะ วิวข้างๆเนี่ยสวยจริงๆนะครับ เมื่อกี้ที่ผมได้จอดดูไปแล้วเนี่ยเห็นเป็นภูเขาน้ำแข็งข้างบนนะครับแล้วก็ เห็นเป็นป่าสนนะฮะเป็นป่าสนข้างทางเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็เหมือนมีนาขั้นบันไดอยู่ข้างล่าง จริงๆแล้วดูๆไปเนี่ยเหมือนภาพที่เคยเห็นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างที่เขาบอกจริงๆ
ด้วยวิวทิวทัศน์ความสวยงามของภูมิประเทศสองข้างทางนะครับเต็มไปด้วยหุบเขาและก็ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์คงเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนนั้นให้ฉายาที่นี่ว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียอย่างแท้จริงครับ
เกิดอุบัติเหตุข้างหน้าครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราไม่สามารถเดินทางต่อไปได้แต่ก็ถือว่าเป็นจุดพักที่สวยงามมากๆครับตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นแม่น้ำที่ไหลลงมาจากหิมะทางด้านบนมองเห็นข้างหน้าน่ะเห็นหิมะเป็นธารน้ำแข็งลงมาแล้วอ่ะอยู่ใกล้กับเราแล้ว จริงๆการมาขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยถ้าเลยออกมานอกเมืองได้เนี่ยแล้วรถน้อยหน่อยเนี่ยจะดีมากๆเขาบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยรถอาจจะน้อยกว่านี้ครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องดีกิจกรรมยามว่างครับ โยนหินลงน้ำ ตุ้มเอาบ้างดีกว่า ตรงนี้ครับการจราจรติดขัดอีกแล้วครับเพราะว่า มีน่าจะเป็นเหมือนเป็นช่องที่แบบเล็กมากๆเลยอ่ะเป็นหน้าผาแล้วมีหิมะลงมา เจ๋งดี ความสูงตอนนี้ 2,465 เมตรแล้วครับ ถึงแล้วครับในที่สุดผมก็มาถึงโซนามาร์คครับที่โซนามาร์กเนี่ยเป็นหุบเขาที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาหิมาลัยสวยงามมากๆผมว่าตลอดสองข้างทางที่มาเนี่ยวิวทิวทัศน์เนี่ยผมให้แบบ5ดาวเลยแต่ถนนเนี่ยผมให้ติดลบ1ดาวครับเอาละครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับแม่มาถึงแล้วถ่ายให้เป็นที่ระลึกสักหน่อย
วิวทิวทัศน์อันสวยงามที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่าโซนามาร์คท้องทุ่งแห่งทองคำหรือว่า Meadow of Gold แห่งแคชเมียร์ โดยบนยอดเขานะครับก็ยังคงเห็นหิมะปกคลุมอยู่ตามลาดไหล่เขา อีกทั้งเทือกเขาหิมะที่สะท้อนแสงแดดเป็นประกายสีทองอันสวยงามครับ
วันนี้ผม happy นะฮะ เพิ่งจะมา happy ตอนออกจากเมืองมาเนี่ย ถ้าเผื่อใครที่อยากจะมาขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวเล่นแบบผมเนี่ยนะครับ จริงๆ Royal Enfield สภาพดีๆ แบบนี้เนี่ย ผมว่าเหมาะมากๆสำหรับการเดินทางมาที่อินเดียครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณการบินไทยนะครับ ที่นำพาผมจากกรุงเทพมาถึงประเทศอินเดียได้อย่างปลอดภัยและสะดวกสบายมากๆนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีซูซุครับที่อยู่กับเรามาตลอดทั้งปีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันครับ ผมยังคงอยู่ที่ถนนที่เขาบอกว่าสูงที่สุดในโลกบนหิมาลัยที่ประเทศอินเดียครับ ติดตามกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ในสัปดาห์หน้าคอยติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวมากมายที่คุณ Puri จะต้องเจอในการเดินทางไปยังเล่ลาดักจะตื่นเต้นและท้าทายมากแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ ขอขอบคุณ Royal Enfield ทองหล่อ มองเบล เตรียมพบกับที่สุดแห่งการเดินทางตามความฝันบนอานมอเตอร์ไซค์บนเส้นทางที่เหล่า biker ต้องไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตณจุดที่สูงที่สุดและสวยงามที่สุดของโลก ฮิมาลัยน้อย เล่ลาดัก ประเทศอินเดีย อีกสักครู่เตรียมพบกับที่สุดแห่งการเดินทางตามความฝันบนอานมอเตอร์ไซค์บนเส้นทางที่เหล่า biker ต้องไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตณจุดที่สูงที่สุดและสวยงามที่สุดของโลก ฮิมาลัยน้อย เล่ลาดัก ประเทศอินเดีย